สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เปิดฉากมาก็เนี่ยค่ะ เด็กๆตระกูลทองก็มาส่งความน่ารักตะมุตะมิให้กับพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือน่ารักทุกวันค่ะ น่ารักทุกวัน แต่ละ ทำไมลูก เสียงบุญช่วย เสียงบุญช่วยอ้อนแม่ แต่ละคนก็เนี่ยค่ะ ก็ตุ๊ตะตุ๊ตะเดินกันทั่วบ้านแบบนี้ค่ะ อนำชัยครับ กินน้ำใหญ่เลยนะคะ วันนี้บ้านเราก็ไม่มีเรื่องราวอะไรค่ะ มีแต่ความน่ารักของลูกๆให้กับพ่อๆแม่ FC ได้เห็นได้ดูนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยค่ะ สาวน้อยกับปุ๊กลุกของเรา สาวน้อยกับปุ๊กลุกของเรา ตัวใหญ่มากเลยนะคะ อุ้มแล้วเต็มไม้เต็มมือค่ะ พ่อแม่บางท่านก็ยังเห็นภาพเก่า ภาพความทรงจำที่นางยังเป็นกบน้อยอยู่นะคะ อึ่งอ่างน้อย โอ๊ยวันก่อนแม่กิ่งมีเอาภาพอดีตของนางให้พ่อแม่ FC บางท่านได้ดูเนาะ เพราะว่าบางท่านก็เข้ามาดูใหม่ก็ยังไม่เห็นภาพเก่าๆของสตูลค่ะ อาจจะมีได้ดูบ้างแล้วก็ยังไม่ได้ดู ก็เลยมีมอบให้ดูเป็นบางส่วนนะคะ กับความแตกต่างของเขาในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน นางก็จะเป็นขวัญใจเนี่ยค่ะ ขวัญใจของพ่อพ่อแม่ FC ขวัญใจของแม่แล้วก็ขวัญใจของพี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแมวที่ไม่เกเรค่ะ สตูลของเราเป็นแมวที่ไม่ค่อยเกเร นานๆจะแวดๆใส่น้องๆทีค่ะ แวดๆทีอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรใครนะคะ ก็จะส่งความน่ารักน่าเอ็นดูให้กับพ่อๆแม่ FC ได้เห็นได้ดูในทุกๆวันค่ะ ก็จะเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง มุมโน้นมุมนี้อย่างเงี้ยค่ะ กับความน่ารักของเขา แล้วก็หนุ่มผมแกะของเราเนี่ยค่ะนำชัย หนุ่มขี้อ้อน หนุ่มขี้อ้อน หนุ่มผมแกะ เอาว่าไงตุนตูน ออกกำลังกาย เอ๊ะ ออกกำลังกายไหมลูก ถ่ายคลิปอยู่คนแวดแวดกันก็แวดนะคะ ไข่ทองมณีกับบุญช่วย คนแกล้งกันก็มีนะคะ เพราะอย่างว่าเนาะ มันอยู่กันส่วนเยอะ พออยู่กันส่วนเยอะก็จะมีทั้งเกเรกันบ้าง ถูกกันบ้าง เล่นกันบ้างค่ะ สาวน้อยขาป้อมของเรา คนกินก็กินนะคะ ช่วงนี้บ้านแม่กิ่งก็จะฝนตก กลางวันแดดเปรี้ยงค่ะแดดเปรี้ยงกลางคืนก็จะฝนตกนะคะ ช่วงนี้อากาศไม่แน่ไม่นอนยังไงพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้โควิดก็กลับมาระบาดอีกแล้วค่ะ ก็ยังไงก็ ฝากความเป็นห่วงเป็นใยจากครอบครัวตระกูลทองให้กับพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ตัวแม่กิ่งเองก็จะดูแลสุขภาพให้ดีค่ะเพราะว่าลูกๆเราเยอะเนาะ ตื่นเช้ามาก็แม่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  ไม่ว่าจะเวลาไหนค่ะเจอหน้าก็จะเรียกกันแต่แม่เพราะเขาก็มีแต่แม่กิ่ง ดูความน่ารักตะมุตะมิของพวกเขาไปนะคะ เดินสวนสนามกันมา สองสาวทองมั่นกับแม่ทองเพิ่ม ตุนตูนนางไม่ยอมเล่น นางไม่ยอมเล่นลู่วิ่งเลยนะคะ ไม่ยอมเล่นลู่วิ่งเลย แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูมาลุ้นว่าจะมีใครเล่นลู่วิ่งไหมคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะมีไหม จะเป็นใคร จริงๆลู่วิ่งก็เด็กๆก็เล่นกันทุกวันนะคะเล่นกันทุกวัน สลับสับเปลี่ยนคนโน้นเล่นคนนี้เล่นเพียงแต่ว่าบางช่วงที่เวลาแม่ถ่ายคลิปอ่ะ เขาก็จะไม่ได้เล่นกันนะคะ คนคึกก็คึก ดูความน่ารักของเด็กๆไปกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า สายน้ำจะเล่นไหม สายน้ำจะเล่นโชว์สเต็ปให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นไหมคะ คนนี้เขาก็เล่นเก่งนะคะเขาก็เล่นเก่ง ทองหยดก่อนนะคะทองหยดขึ้นก่อนสายน้ำนั่งตั้งนานไม่ยอมขึ้นนะคะ ทองหยดก็เลยขึ้น แล้วเดี๋ยวเราดูกันไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับที่ทองหยดนอนเกือกกิ้งอยู่ที่ลู่วิ่ง ไม่ยอมเล่นสักที ไม่รู้ว่าน้องจะหมั่นไส้หรือเปล่านะคะนี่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  <laughs> โอ้ดูเขาดูเขาดูเขา เขานั่งมองทองหยดนานแล้วนะคะว่าจะเล่นก็ไม่เล่นอะไรประมาณนี้ถ้าพูดได้คงจะพูดอย่างนั้นเนาะ ก็เลยกระโดดขึ้นเล่นแทนพี่ทองหยดก็ต้องกิ้งลงเลยนะคะ กิ้งลงจากลู่วิ่งเลย คนนี้ก็แสบไม่เบาค่ะคนนี้ก็แสบไม่เบาเกเรใครเกเรครอบครัวแม่ทองเพิ่ม ทองเพิ่มทองเติมทองเต็มนะคะ ชอบแกล้งพี่ๆเขา แต่ละคนก็จะมีความน่ารักแตกต่างมุมกันไปค่ะสำหรับลูกๆบ้านเรา บุญช่วยบุญช่วย ฮะ บุญช่วยเล่นเป็นไหมลูก เล่นเป็นไหมครับ บุญช่วยก็ยังไม่เคยเห็นเล่นนะคะยังไม่เคยเห็นเล่นก็เอาแต่นอนแบบนี้ค่ะ เริ่มจะเอกเขนกนอนกันแล้วนะคะเพราะว่ามันช่วงบ่ายๆแล้วเนาะ พอเข้าหมวดบ่ายๆลูกๆก็จะเริ่มเอกเขนกเริ่มนอนกันแล้วค่ะ ใช่ไหมนำชัย ฮะ อ้วนของแม่เนี่ย ชอบให้แม่อุ้ม แต่ก็หนักเหลือเกินนะคะหนักเหลือเกิน หนุ่มหน้ามนผดผมแกะของเรา แม่กิ่งก็ว่าจะไม่พาเขาไปหาคุณหมอแล้วนะคะเพราะว่าน้องก็หายแล้วเนาะแต่จริงๆหมอก็ยังนัดอยู่นะคะหมอก็ยังนัดอยู่ แต่ก็คิดว่าจะไม่พาไปแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ากินยาล็อตนี้หมดก็น่าจะพอ เดี๋ยวถ้ายังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าบุญช่วยก็ยังต้องไปอยู่นะคะ บุญช่วยเนี่ยเดี๋ยววันที่ ไม่แน่ใจว่าวันที่12หรือวันพฤหัสที่12หรือวันที่เท่าไหร่ เพราะว่าคุณหมอนัดวันพฤหัสที่12นะคะบุญช่วยคุณหมอก็จะนัดอีกรอบนึง รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะสำหรับบุญช่วย ไม่ต้องแกล้งกันนะลูกไม่ต้องแกล้งกันนะ อยากจะแย่กันเฉยๆนะคะ แล้วก็มาดูเด็กหลังบ้านของเราค่ะเด็กหลังบ้านของเรา นำโชคครับ นำโชคนะคะ นอนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยอันนี้พุงก็หนักพุงเหมือนกันนะคะ พุงใหญ่มากๆเช่นกัน ส่วน ดำน้อยของแม่กิ่งก็ตามแม่ตลอดค่ะทองสุก แม่ไปไหนก็ไป ร้องตามตลอด จะเห็นนางแบบนี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ ทองสร้อยทองสร้อย ทองสร้อยเอกเขนกเอกเขนกนอนรับลมชมวิวนะคะ สำหรับทองสร้อย ส่วนกลุ่มนี้แม่ลูกเขาก็ยังนอนเหมือนเดิมค่ะนอนเอกเขนกรับอาบแดด เป็นมุมอาบแดดที่ดีของเด็กๆค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่แบบแดดร้อนๆแล้วพวกเขาก็จะลงมาที่ชั้นที่2นะคะ ตัวตึงมา ตัวตึงมาวงก็ต้องแตกเลยนะคะทองเอก เพราะตัวตึงของบ้านเคนตะครับ เคนตะครับ เคนตะเขาก็เป็นหนุ่มรูปหล่อนะคะเป็นหนุ่มรูปหล่อ เคนตะเขาก็ลำบากมาไม่น้อยนะคะเป็นแมวที่ลำบากมาเยอะ แล้วก็เขาก็หวาดกลัวจนเขาไม่สามารถให้ใครจับเขาได้นะคะ จนทุกวันนี้แม่กิ่งก็ยังจับเคนตะไม่ได้ค่ะ อันนี้ทองกวาวสาวน้อยทองกวาวนะคะ ทองกวาวเป็นแมวเปิดที่น่ารักค่ะเป็นแมวเปิดที่น่ารัก นางเป็นแมวที่เรียบร้อย ไม่เกเรใครนะคะทองกวาวเนี่ยกลุ่มรุ่นใหญ่ของแม่กิ่งกลุ่มนี้ก็จะน่ารักทุกคนค่ะเป็นแมวที่น่ารักทุกคน อาบแดดกันแม่ลูกเขา งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปของเด็กๆให้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ